สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์นะคะ วันนี้มาขายรถมิตซูบิชิด้วย มีรถมิตซูบิชิด้วย มีมิราจด้วย มีแอททาดด้วย มีสี่ประตูด้วย มีแคปด้วย มีปาเจโร่ด้วย มีไทรทันตอนเดียวโฟร์วิวด้วยค่ะ ไม่มีนาเทลล่านะคะ นาเทลล่าไม่มีค่ะ มีไทรทันตอนเดียวโฟร์วิวเอาละค่ะ รีวิวทำดีๆ เราไม่จำ <coughs> ขอน้ำหน่อยค่ะ โอ้ตาย มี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 ไทรทันตอนเดียวโฟร์วิวด้วยนะคะ ขำๆนะคะพี่ๆเนาะขำๆนะจะได้ไม่เบื่อไม่เบื่อในการรีวิว เราอะเราพูดเสียงปกติดีกว่า หรือว่าจะพูดเสียงเมื่อกี้ดี เอาแบบเอาแบบไหนคะ เอาเอาไทรทันตอนเดียวโฟร์วิวด้วยค่ะ <laughs> อันนี้ซ้อมนานมากได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้เอาเสียงใหญ่ๆเหมือนเหมือนเดิมเราดีกว่าเนาะอ่ะวันนี้นะคะ ลูกปัดเองก็มาอยู่ที่อ่าตอนนี้ลูกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ลูกค้าท่านนี้คุยกับลูกปัดประมาณเกือบเกือบปีนะคะ คือได้ติดตามผ่านช่องทางของปัดนะคะ หลายช่องทางเนาะมีช่องทาง YouTube ช่องทางเพจ แล้วก็หรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะคะ ยังไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรคุยกันไว้ก่อน สอบถามข้อมูลไว้ก่อน พร้อมตอนไหนซื้อได้ตอนนั้นนะคะ ลูกปัดยังขายมิตซูบิชิอีกนานนะคะ อีกนานมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามข้อมูลและเก็บไว้ก่อน แต่ว่าสอบถามข้อมูลและเก็บไว้ต้องมาซื้อกับลูกปัดนะ ไม่เอาข้อมูลปัดไปซื้อกับท่านอื่นนะคะ ก็ปัดยินดีให้ข้อมูลในในเรื่องของแคมเปญหรือว่าในเรื่องของการตกแต่งรถนะคะอ๋อเดี๋ยววันนี้ ขออนุญาตในความไม่สุภาพก่อนนะขอขออนุญาตใส่แว่นตานะคะ เพราะว่าลูกปัดไปทำสวยมาแต่สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ตาตามันบวมๆอยู่นะคะ ขออนุญาตรีวิวแบบใส่แว่นตานะ อ่าค่ะ วันนี้ลูกปัดก็มาแต่งไทรทันตอนเดียวโฟร์วิวเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ก็แต่งหล่อๆไปเลย คันนี้บอกเลยว่าแต่งรถผิด แต่งผิดแบบไหน แต่งผิดแบบลูกค้าไม่ได้สั่งแต่ใส่ให้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าแล้วงั้นทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลย หนูใส่ให้แล้วหนูไม่ถอด อ่ะเนี่ยค่ะ ชุดไฟลูกค้าบอกว่าสวยดีนะ สวยดีโอเคเราก็ลูกค้าชมสวยเราก็คิดว่าลูกค้ารับไง เราก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเราก็แกะไม่ได้แล้ว ก็รับผิดชอบด้วยการหนูให้ค่ะพี่ อ่าโอเค ตัวนี้ ลูกค้าก็เลือกตัวนี้มาลูกค้าดูหลายคลิปมากนะคะ ดูหลายคลิปดูคลิปปัดวนไปวนมาดูหลายอย่าง แล้วก็ค่อนข้างจะปรึกษากันเพราะว่าพี่ท่านนี้เป็นผู้หญิง เนาะลูกค้าท่านนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงก็จะคุยกันเยอะหน่อยในเรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์ตกแต่งนะคะคันนี้ก็ใส่ฮัมเมอร์มาเลยนะคะ พร้อมห่วงแดง ในชุดกันชนเนี่ยมันไม่มีห่วงแดงมากับฮัมเมอร์นะ แต่ลูกปัดเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะปัดเพิ่มห่วงแดงให้นะคะ อ่าเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ในชุดกันชนก็จะมีไฟไฟไฟเลี้ยวอ่าไม่ใช่ไฟเลี้ยวค่ะไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daylight ให้นะคะ อันนี้ปัดก็อ่าเพิ่มอ่าตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรลืมอีกแล้วครอบไฟค่ะครอบไฟหน้านะคะตัวหนังสือโลโก้อันนี้เราก็รีวิวเหมือนเดิมลูกค้าก็แต่งเหมือนเดิมเพราะว่ามันหล่ออยู่แล้วไง เนาะแล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นยางลูกค้าบอกว่าอยาก พี่ต้องการแม็กที่มันแข็งแรง นะคะแล้วก็เลยเลือกเป็นลายรูให้ลายรูอันนี้ลูกปัดขอตั้งชื่อว่าลายหยดน้ำค่ะ แล้วก็ใส่เป็นยาง วี เอฟ Goodrich นะคะตัวนี้ปัดยกให้ด้วยนะ อ่ายกหน้าประมาณนิ้วครึ่งนะคะหลายๆท่านถามว่ายกเกินนิ้วครึ่งได้ไหม ยกได้ค่ะสองนิ้วก็ได้แต่ว่ามันมันก็จะโคลงเนาะแล้วมันก็จะสูงไปหน่อยปัดว่านะ ในการขับขี่มานะคะกันสั่นปัดก็ใส่ให้นะ พอยกหน้าเนี่ยเหมือนที่ได้แจ้งค่ะว่าถ้าใส่ Hamer เนี่ยปัดปัด ปัดว่าตัว Hamer มันหน้ามันจะต่ำมันจะต่ำลงมาพอเรายกค่ะตัวรถเนี่ยมันจะเสมอแล้วมันจะสูงมันจะสง่าเด่นมากเลยนะคะตัวนี้อ่าแล้วก็ รอบๆคันก็คือใส่ตัวนี้ใส่สติกเกอร์ลายที่สิบห้านะคะลายนี้อยู่ในอยู่ในอยู่ในคันสีบรอนซ์เงินสวยเนาะ คันนี้สวยนะมันดำเทาแล้วก็บรอนซ์ค่ะขาวดำเทาเหมือนมันไล่ไล่เฉดสีมาค่ะแล้วมันก็ดูไม่เยอะมากด้วยนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเลยชอบไม่เหมือนกันจริงๆเนาะ อ่า อ่าฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะกันสาดค่ะ roll bar Outlander ไม่มีถาด rack นะคะ กันชนท้าย กันชนท้ายครอบไฟท้ายค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ที่ มีข่าวจะมาแจ้งอัปเดตพี่ๆก็คือตอนนี้รถ อ่าเดือนเดือนนี้เดือน พฤษภาจะสิ้นเดือนนะคะณวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาเนาะเดือนหน้าค่ะมิถุนากับกรกฎารถอาจจะมีน้อยนะคะพี่แต่พี่ๆที่จองกับลูกปัดไว้แล้วได้รับรถแน่ๆค่ะได้รับรถเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าพี่ๆท่านใหม่ที่กำลังจะจองหรือกำลังตัดสินใจอยู่รถสองเดือนนี้อาจจะมีล่าช้าบ้างนะคะหรืออาจจะต้องรอคิวนิดนึงเนาะส่วนตอนนี้ช่วงสั้นนะคะถ้าพี่ๆท่านใดดูคลิปอยู่ถ้าอยากต้องการรีบใช้ช่วงสั้นมีว่างหนึ่งคันนะคะ อ่าโทรมาสอบถามแล้วก็โทรมาสั่งจองได้เลยพร้อมพร้อมส่งมอบค่ะแต่รถช่วงสั้นมาไวไปมากมาไวไปไวมากเลยนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คืออ่าในเรทของดอกเบี้ย นิดนึงนะคะแต่ว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกปัดก็คงยังทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ลูกค้าก็คือเงื่อนไขดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสี่ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ตกแต่งก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนคันที่ไม่ได้ใช้แคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่ามันแยกแคมเปญกันเนาะอันนี้ปัดขายแบบเคลียร์ปัดขายแบบชัดเจนนะคะชัดเจนตั้งแต่การนำเสนอและถึงถึงขั้นตอนการส่งมอบเลยค่ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ มีสีขาวกับสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้ดูภายในกันไหมเอ่ย ลูกค้าดูดูรอบๆคันเกือบเกือบทุกคันแล้วเนาะ แต่ว่าลูกค้าหลายๆท่าน ก็ลูกค้าพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่ก็คงยังชอบการดูนำเสนอรอบคันอยู่ แต่พี่ๆท่านใดที่ดูอยู่แล้วก็ดูต่อไปนะคะพี่ดูปัดไปเรื่อยๆนี่แหละเป็นกำลังใจให้ปัดทำงานเนาะ เผื่อพี่ท่านท่านท่านอื่นที่เพิ่งเข้ามาชมอะค่ะ ปัดก็อยากให้พี่ๆดูรอบคันนะคะ ว่าปัดแต่งออกมาแล้วมันหล่อขนาดไหน ปัดบอกเลยว่าปัดต่อเออก็คือแบบขายมารุ่นเนี้ยค่ะ ขายมาเกือบสองปีแล้วค่ะ คือขายยอดขายตอนนี้ก็คืออันดับหนึ่งอยู่นะคะ ในส่วนโชว์รูมของลูกปัดนะ ในส่วนส่วนตัวก็คือยังยังคงมีลูกค้าต่อเนื่อง แล้วก็ลูกค้าแนะนำเพราะพี่ๆก็ ยังคงเอ็นดูลูกปัดอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำลูกค้ามาซื้ออย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ซื้อซ้ำบางทีก็มีลูกค้าซื้อซ้ำมา เพราะว่าคือเราชัดเจนนะคะ ชัดเจนในเรื่องของการขายจริงๆค่ะอ่า แล้วก็ด้านในนะคะคันนี้ก็อุ้ยไม่เปิดดีกว่า คันนี้ข้างนี้ก็ของเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูคลิปอื่นนะข้างในคันนี้ไม่รู้ขนอะไรมาเต็มไปหมดเลย ซื้อซื้อขนมมาฝากลูกค้าด้วย เดี๋ยวปัดจะแต่คันนี้ทำทำหน้าจอนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะ แล้วก็ทำกุญแจรีโมทแบบพับนะคะ คันนี้รีโมทมีหลายแบบนะคะ มีหลายแบบเลย ตัวนี้ทำเป็นรีโมทแบบพับแบบนี้นะคะไปไหนละตากล้องอ่ะเดินหาตากล้องไม่เจอ <laughs> เนี่ยค่ะ รีโมทแบบพับได้รีโมทมีหลายแบบนะคะ ลูกค้าจะเอาแบบไหนลูกค้าต้องต้องแจ้งปัดหน่อยเนาะเดี๋ยวปัดจะนำเสนอให้ว่ามันมีกี่แบบ อันนี้ก็คือแบบปัดว่ามันราคาไม่สูงแล้วก็ดูดีด้วยนะคะ พับได้ใช้งานได้จริงคือดอกมันแข็งแรงนะ <coughs> เพราะว่า เพราะว่ารถจริงๆมันมีแค่แค่นี้ค่ะรีโมทมันมีแค่กุญแจแบบนี้แบบไขนะคะอ่าแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าเราไปส่งทีไรลูกค้าจะบอกปัดเอ้ยไม่บอกพี่ซะหน่อยว่ามันเป็นแบบนี้นี่ปัดบอกในคลิปนี้ก่อนเนาะโอเค ค่ะแล้วก็ รอบๆคันก็หล่อไปเลย คือคือ ปัดมองว่ารถคันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขับก็ได้คือถ้าเป็นผู้หญิงขับก็คือแบบเท่อะค่ะเมื่อกี้จอดที่ปั๊ม จอดที่ปั๊มแล้วเข้าห้องน้ำค่ะแล้วเดินออกมาเดินออกมาใช่แล้วก็มี คนลุมลุมอยู่หน้ารถอะค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าว่าเราอะขับคันนี้มาเขาก็อุ๊ยนู่นนี่นั่นนั่นสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดการขายไปละ <laughs> ข้อดีของการได้มาส่งต่างจังหวัดคือ มันเป็นเหมือนเป็นการเอารถไปโชว์รถเราได้ได้โชว์ในในในปั๊มต่างๆเพราะจอดแค่ปั๊มไม่จอดที่อื่นเลยจอดเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะเห็นแล้วเขาก็จะแบบเฮ้ยสวยอะแต่งที่ไหนแต่งยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะปัดก็พยายามจะแต่งให้ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะแล้วก็จะพยายาม เอ่อจะจะพยายามหาตกของตกแต่งหรืออื่นๆที่ที่แบบว่า แปลกๆเพิ่มขึ้นมาให้ลูกค้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างกันชนหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือ คือมันมันก็เหมาะกับสไตล์ออฟโรดเนาะแต่ว่ากันชนหน้าที่ลูกปัดแต่งก็คือมีที่ทำสีด้วยนะทำสีเดียวกับตัวรถอะค่ะตัวนั้นปัดก็จัด option หน้าเต็มเหมือนกันนะคะก็คือช่วยลูกค้าออกแบบกันแหละแล้วก็ช่วยช่วยคิดว่าเออแบบไหนสวยแบบไหนไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรสวยก็ใส่ให้ลูกค้าใส่ใส่ไม่คิดชีวิตเลยค่ะใส่ไปเถอะถ้าลูกค้าที่เคยซื้อรถกับลูกปัดจะรู้ว่าว่าปัดให้จริงสายเปย์จริงค่ะคืออะไรที่ให้ได้ปัดให้ให้จริงๆนะ ใช่แล้วก็มาส่งให้จริงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาส่งถึงหน้าบ้านจริงๆตอนนี้อยู่จังหวัดจันทร์นะคะลูกค้าท่านใดที่อยู่จังหวัดจันทร์ตราดระยองประมาณนี้ค่ะก็คือโทรหาลูกปัดได้เลยโทรตอนนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะไปหาที่บ้านได้เลยค่ะเพราะว่าชอบค่ะชอบชอบมาจังหวัดจันทร์ทุเรียนเยอะค่ะอร่อยด้วย <laughs> โอเค วันนี้ขอรีวิวสั้นๆประมาณนี้ก่อนถ้าลูกค้าท่านใดอยากดูคลิปเต็มๆรถดูติดตาม YouTube ปัดแล้วก็กดดูได้เลยค่ะมีลงไว้หลายคลิปหลายแบบหลายการตกแต่งมากนะคะกดเข้าไปดูคลิปปัดเยอะๆนะคะแล้วก็อยากดูคันไหนเพิ่มแบบไหนเพิ่มก็โทรหาลูกปัดได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หก ค่ะฝากเพจลูกปัดด้วยนะคะเพจเดิมปิวไปค่ะฝากกดติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะไงวันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปก่อนนะคะไปขายรถก่อนนะคะมีไททันด้วยมีปาเจโร่ด้วยมีมิซูบิชิตอนเดียวโฟวิวด้วยบ๊ายบาย